สวัสดีครับ นะครับพบกับผมนะครับครูอมรชัยนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้เรา จะมาฝึกนะครับทักษะนะครับในการ คุมลูกนะครับ ให้น้ำหนักของเราเนี่ยน้ำมันคงนะครับ จากหลังจากที่เราเคยฝึกเปิดห่วงยางมาแล้วนะครับ เคยตี ลูกเป้ามาแล้วนะครับ เป้าที่เราผูกนะครับ ที่ลงในคลิปมันก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเรามาตีลูกในสภาพจริงนะครับ ตีลูกซ้อนที่เป็นข้ามหัวเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรนะครับ เราทำไปเพื่อ ฝึกนะครับให้น้ำหนักมือนั้นมั่นคงนะครับ แล้วก็ฝึกการดีดข้อไปในตัวนะครับ ถ้าเราไม่ดีดข้อเนี่ยลูกมันจะมีอาการลั่นง่ายนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมกันว่าเราจะฝึกกันยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมอยากให้เราฝึกตีเรียงสามลูกก่อนนะครับ ให้ตีจากลูกด้านบนนะครับหนึ่ง สองและสามนะครับ เอาระยะที่เราคิดว่าแม่นที่สุดนะครับ ในวันนี้ผมจะตีสักระยะสัก เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับ ก็สักเจ็ดเมตร วิธีการเล็งนะครับ ขอให้เล็งแบบนี้ฮะ เรามองที่ลูกล่างอย่างเงี้ยครับลองลูกล่าง ถ้าเราตีลูกบอลสุดให้มองลูกนี้นะครับ เรามองลูกนี้ปุ๊บนะครับ เรากะ ตีลูกนี้แหละนะครับ แต่ว่าให้เรา พยายามดีดข้อมือให้มันข้ามนะครับ ดีดให้ข้ามลูกนี้นะครับ มันจะเป็นลูกมันจะมีวิถีตรง แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเรามองลูกบอลอย่างเดียว บางทีเรามีความกังวลนะครับ เรากังวลมากเนี่ย เราจะดีดลูกมันจะเพี้ยนออกข้าง ก็จะเกิดการกระแทกเพราะกลัวไม่ข้ามนะครับ เพราะนั้นให้มองลูกนี้นะครับ แล้วดีดให้ข้ามหัว
โหยหา ความรักความเมตตา
หลังจากที่เรานะครับ ตีแบบฝึกทุกแบบฝึกมาครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปเนื้อหากันนิดนึงนะครับที่ตัวที่เราจะต้องสรุปเพิ่มเติมก็คือจุดเน้นของ ทักษะนี้นะครับทักษะการตีลูกข้ามหัวเนี่ยนะครับจุดเน้นหนึ่งคือเรื่องของการ สวิงแขนนะครับเดี๋ยวจับลูกนะครับจับให้ดูครับ เราล็อกสมมติเราล็อกหน้ามือมานะครับบางคนก็อาจจะตั้งต่ำหรือตั้งสูง อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดพอเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ การเหวี่ยงเนี่ยพอเราเหวี่ยงปุ๊บเราลากสวิงแขนนะครับ เราสวิงแขนปุ๊บเนี่ยบางคนจะกลัวลูกข้ามหัวบางคนกลัวมันจะโดนลูกล่างบางคนจะรีบสวิงปุ๊บนะครับทำให้เราเปิดข้อมือตอนสุดท้ายเนี่ยเปิดไม่ทัน นะครับ พอ มันเปิดไม่ทันจะทำให้ลูกมันแหลมพุ่งไปเงี้ยครับลูกมันพุ่งมันจะไม่ย้อยข้ามโค้งไปเงี้ย นะครับแนะนำให้เป็นสวิงให้ลดแรงแขนลงนิดนึงนะครับ ลดแรงแขนนิดนึงตั้งอย่างนี้นะครับลาก แล้วก็ดันนะครับลากแล้วดันมือ อย่างเงี้ยนะครับจะกระตุกนะโทษทีนะครับ ต้องเป็นดึง แล้วก็ดันเหวี่ยงขึ้นมานะครับลากเหวี่ยงขึ้นอย่างนี้นะครับ สวิงช้าๆแล้วเน้นการดีดข้อมือนะครับเน้นดีดข้อมืออย่างนี้นะครับ จะทำให้ลูกเนี่ย มัน มันลอยมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ลูกมันโค้งข้ามนะครับลูกมันจะมีเกิดเป็นวิถีโค้งนะครับ สำหรับที่คนฝึกใหม่ๆนะครับแนะนำเป็นฝึก เริ่มจากการตีลูกเรียงสามลูกแบบนี้นะครับสี่เก้าอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ซ้อมเหวี่ยงมือเปล่าไปก่อน เหวี่ยงจุดดันดีดข้อมือโอเคนะครับแล้วก็ตีทั้งสี่ลูก นะครับเออทั้งสามขออภัยทั้งสามลูกนะครับในระยะสี่เมตรก่อนสี่ห้าหกนะครับแต่ผมก็ส่วนมากผมก็เริ่มที่หกเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีทักษะอยู่แล้วก็เริ่มที่หกเลยก็ได้นะครับ หกโดนสักสามลูกเนี้ย ตีโดนสักสามชุดก็คือตีโดนสามลูกเนี่ยเรานับเป็นหนึ่งชุดใช่ไหมครับเราก็ทำสักสามชุดแล้วก็ค่อยเปลี่ยนระยะนะครับก็จะทำให้การฝึกซ้อมของเรานั้นดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสำหรับ คนที่ใหม่ๆจริงๆนะครับผมอยากแนะนำอย่างนี้ฮะ ก็คือ อย่าพยายามใช้แรงแขนเยอะเกินไปนะครับ ใช้แรงแขนเยอะเกินไปนะฮะขอให้เป็นเรื่องของการ ดันข้อมืออย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้แม่นยำ ได้เร็วกว่านะครับ ถ้าเราใช้แรงแขนเยอะเนี่ยเรายังไม่มีเทคนิคการคุมหน้ามือหรือการเขาเรียกว่าอาจจะเป็นประสบการณ์นะครับในการเล่นเนี่ย จะทำให้เราเพี้ยนได้ง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งแบบฝึกนะครับที่จะทำให้เรานะครับตีได้ท่าที่ได้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับบางคนอาจบอกว่าในตีข้ามหัวแล้วที่ท่าดูมันเพี้ยนดูมันอะไรนะครับเรามาจัดระเบียบร่างกายจากการสร้างตรงนี้ใหม่ก่อนก็ได้นะครับเราอาจจะกลับย้อนมาดูทำแบบฝึกแรกก็คือทำให้มัน ตีให้มันโค้งมันสวยงามยิ่งขึ้นเลยครับโดยมีลูกเป้านะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลองนะครับสร้างท่าด้วยกันนะครับเพิ่มอีกให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ